สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปประเมินพัฒนาการด้านร่างกายกันนะคะ ไปดูกันว่าร่างกายของเด็กๆแข็งแรงหรือเปล่า ไปประเมินพร้อมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ การประเมินพัฒนาการนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5-6 ปี ระดับชั้นอนุบาลชั้นปีที่ 3
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูส้มจะพาเด็กๆมาทดสอบสมรรถภาพทางกายนะคะ ว่าเวลาเด็กๆอยู่บ้าน เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงหรือเปล่ามาเราไปทำพร้อมๆกันนะคะไปค่ะ
ท่าที่ 1 เดินต่อเท้าถอยหลังเป็นเส้นตรง ได้โดยไม่ต้องกางแขน ท่าเตรียมให้เด็กๆยืนตรง เอามือแนบลำตัว เดินถอยหลังเป็นเส้นตรง ทำพร้อมๆไปกับคุณครูเลยค่ะ ท่าที่ 2 กระโดดขาเดียวไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่เสียการทรงตัว ท่าเตรียมให้เด็กๆยกขาหนึ่งข้างขึ้นนะคะ แล้วกระโดดไปข้างหน้าโดยไม่ให้เสียการทรงตัว ท่าที่ 3 วิ่งหลบสิ่งกีดขวางได้อย่างคล่องแคล่ว สิ่งของที่ใช้ในการทดลองได้แก่สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านหาง่ายทั่วไป เช่น ตะกร้า ตะแกรง หรือตุ๊กตาของเด็กๆ ให้เด็กๆวางสิ่งกีดขวาง 4 อย่างเป็นเส้นตรง และวิ่งเพื่อหลบสิ่งกีดขวางนั้น ท่าที่ 4 รับลูกบอลที่กระดอนขึ้นจากพื้นได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่ ลูกบอล ให้เด็กและผู้ปกครองยืนตรงข้ามกัน กระดอนลูกบอลลงพื้นและรับด้วยมือทั้งสองข้าง 5. ใช้กรรไกรตัดกระดาษตามแนวเส้นโค้งได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่กระดาษและกรรไกร
อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ มีกระดาษแล้วก็ กรรไกร ซึ่งให้เด็กๆตัดกระดาษเป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ นี้ โค้งนี้ ตรง เด็กๆเห็นมุมกระดาษไหมคะ มุมกระดาษตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆตัดตรงมุมเลย แบบนี้โค้งๆนี้ จะได้ภาพที่มันเป็นแบบนี้โค้งๆแบบนี้นะคะ โอเค
6. เขียนรูปสามเหลี่ยมตามแบบได้อย่างมีมุมชัดเจน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองได้แก่กระดาษและดินสอ การเขียนรูปสามเหลี่ยมตามแบบให้ผู้ปกครองวาดรูปสามเหลี่ยมให้เด็กดูดังภาพค่ะ และให้เด็กวาดตาม ถ้าเด็กสามารถวาดรูปโดยมีสามเหลี่ยมที่มีมุมชัดเจน ถือว่าสำเร็จค่ะ 7. ร้อยวัสดุที่มีรูขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.25 เซนติเมตรได้ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง ได้แก่ ลูกปัดที่มีรูเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด 0.25 เซนติเมตร หรือเด็กๆสามารถหาดอกไม้ที่อยู่ในท้องถิ่น เช่น ดอกดาวเรือง ดอกรัก มาร้อยก้านมะพร้าวได้ค่ะ ตัวอย่างผลงานเด็กๆค่ะ พัฒนาการด้านร่างกายของเด็กปฐมวัย อายุ 3-6 ขวบ เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การเลี้ยงดูในช่วงนี้จึงมีผลต่อคุณภาพของการเจริญเติบโต ความแข็งแรงของร่างกาย การเคลื่อนไหวและการทรงตัว หากครูและผู้ปกครองที่ดูแลเด็กมีความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการ การเลี้ยงดู และการประเมินพัฒนาการที่เหมาะสม เด็กจะสามารถพัฒนาความสามารถของตนเองได้อย่างเต็มที่และเต็มศักยภาพ ขอขอบคุณผู้รับชมทุกท่าน หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ